สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาที่หมู่ที่1บ้านสมอพลือค่ะ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาบ้านที่ทำขนมทองม้วนค่ะ เป็นทองม้วนน้ำตาลโตนดนะคะ ขนมเจ้านี้นะคะ มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ เป็นขนมของคุณแม่ส้มแป้นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ส้มแป้น
จ้า
สวัสดีค่ะ อันนี้ทำมานานหรือยังคะคุณแม่คะ
ทำมา3 ปีจ้ะ
ทำมา3 ปีแล้วนะคะ อันนี้เราใช้น้ำตาลโตนดผสมใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วทำไมจึงใช้น้ำตาลโตนดล่ะ
น้ำตาลโตนดมันเป็นของเมืองเพชรบุรีอ่ะ
เป็นของเมืองเพชร
จ้ะ
ขนมของเมืองเพชรเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เราจะใช้น้ำตาลโตนดทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมละมุน
จ้ะ
ชวนให้ขนมทุกชนิดเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลย
จ้ะ
ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลโตนดนะคะ ของเมืองเพชรนะคะ ทำจากต้นตาลเนาะ น้ำตาลโตนดนะคะ นี่ค่ะ หอมนะ หอมมาก ชวนทานเนาะ เอาไปทำใส่ขนมก็อร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้การทำทองม้วนเนี่ยค่ะ เราต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างคะ มีแป้งมีอะไรอีก
มีแป้ง มีไข่ มีน้ำตาล
ค่ะ
กะทิ
กะทิด้วยนะคะ
จ้า
คุณแม่คะ การทำทองม้วนน้ำตาลโตนดรสเค็มกับทองม้วนน้ำตาลโตนดรสหวานเนี่ย แตกต่างกันยังไงคะ
รสเค็มเราก็จะใส่พริกไทยกับผักชี
ค่ะ
ใส่เกลือ
มิน่ามีรส
เพิ่มไปหน่อยนึงคือให้มันออกเค็มๆจ้ะ
อ๋อหอมผักชีเลย เวลาทานนะ
จ้ะ
รสหวานนี่ก็จะใส่แค่น้ำตาลโตนดกะทิไข่
กะทิไข่เกลือหน่อย
แป้ง เกลือหน่อยนึงนะคะอ๋อ
จ้ะ
ก็ใส่เกลือเหมือนกันนะ ถึงแม้จะเป็นรสหวานก็ตาม
จะใส่เกลือ
แป้งที่เราใช้แป้งอะไรคะเนี่ย
แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลังอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ผสมอย่างอื่น
จ้ะ อย่างเดียวจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ทำต่อวันเนี่ยทำเยอะไหมคะ วันวันหนึ่งเนี่ย
วันละ6 โล9 โล
โอ้เยอะนะเนี่ย
แล้วแต่คนสั่ง
ค่ะ
คนสั่งเยอะเพิ่มไปอีก
ค่ะ ไหนขอถ่ายแป้งหน่อยค่ะ ไหนดูแป้งหน่อย อยู่ตรงไหนนะ
แป้งใส่ขวดแล้ว
อ๋อแป้งใส่ขวด อ๋อ
ใส่ขวดมาแล้ว
ถ้าใส่ขวดอย่างเงี้ย จะสะดวกในการหยอดลงไปในพิมพ์นะ
จ้ะ
พิมพ์ทั้งหมดนี่มีทั้งหมด3ชุดนะ
ขวด3 ชุด
ใช้ไฟฟ้า
จ้ะ
ไม่ได้ใช้แก๊สนะคะเนี่ย ที่นี่ ใช้ไฟฟ้าทำค่ะ ไม่ได้ใช้แก๊สเลยนะคะ แล้วเวลาเราหยอดแล้วเนี่ย หยอดแล้วตรงนี้นะคะ อันนี้ลูกเขยนะคะ ลูกเขย หยอดแล้วใช้เวลานานไหม กว่าจะมาม้วนเนี่ย นานไหมคะ
ประมาณ
กี่นาที
เออหนึ่งประมาณ2 วินาทีก็จะ
2 วินาทีก็ม้วนนะคะ
เราตั้งไฟไว้ให้ร้อน
ค่ะ
ครับ
ดูนะคะ นี่ กำลังหยอด หยอดอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะเนี่ย
สั่งมั่งซื้อหน้าร้าน
หยอดเร็วเลย
ซื้อนะผ่านมา
อ๋อ ถ้าเราตัดนี่เป็นแบบสั้นใช่ไหมคะ ทำแบบสั้น
แบ่งครึ่งฮะ
แบ่งครึ่ง
ครับ
สั่งก็เป็นเขาเอาไปแพ็คขาไปแพ็คเองไปนั่น
จะดูการทำนิดนึง วันทำเยอะอยู่นะ
ครับก็แล้วแต่คนสั่งนะฮะ
6 ถึง 7 โล เยอะเลยล่ะ
ขึ้นหน้าร้านบ้างแล้วก็แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าสั่งอะฮะแล้วก็ทำออเดอร์
ฮะ ลูกค้าสั่ง
สั่ง
แล้วก็ทำขึ้นร้านบ้างครับ
อ๋อ ทำเฉพาะลูกค้าสั่งกับที่ขึ้นร้าน แต่ว่าไม่ได้ไปส่ง แบบกรุงเทพหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็มีส่งออนไลน์ถ้าเกิดลูกค้า
มีส่งบ้าง อ๋อ
โทรสั่งเราก็ส่ง
ค่ะ
บริษัทขนส่งอะฮะ
ค่ะ สะดวกดีนะ เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ส่ง ถ้าใส่โหลแบบเนี้ย ใส่โหลแบบเนี้ยนะ มันจะทำให้ไม่แตกใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามราคานิดนึงว่า มาชมนะคะ ข้างหน้าเนี่ย มีทั้งแบบ
เวลาคนลูกค้าสั่งเขาจะได้ เขาผ่านมา
โหลแบบสูงๆ โหลแบบสูงๆนี่ราคาติดไว้100 บาทนะคะ
100 บาท
100 บาท
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ครับ
อันนี้100 บาทค่ะ แล้วก็ ไอโหลสวยๆนี่รองลงมานี่70 บาทนะคะ แล้วก็ใส่กระปุกแบบนี้50 บาทค่ะ กระปุกเล็กๆนี่ก็40 บาทนะคะ นี่ค่ะ ขนมทองม้วนแม่ส้มแป้นค่ะ หวานหอมอร่อยมาก นะคะ เป็นของฝากเมืองเพชรบุรีค่ะ ถ้าจะติดต่อสั่งซื้อนะคะ ติดต่อได้เบอร์โทร 084 224 2741 ค่ะ ยินดีส่งทั่วประเทศไทยค่ะ อันนี้คือที่ทำแล้วนะคะ ทำแล้ว เดี๋ยวดูนี่ อันนี้ที่ทำวันนี้ เตรียมที่จะส่งค่ะ นะ ร้านที่ทำนี่ก็จะเน้นความสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดมากเลยเนี่ย ทำแป้งนี่ทำตั้งแต่ตอนเช้าเลยเหรอคะ ผสมแป้ง ผสมน้ำตาล
เช้า จ้ะ
ค่ะ
ผสมเวลาตี 4 ตี 5อะไรเนี่ย
ตี 4 โอ้ แล้วเขานานไหมคะเขาแป้งเนี่ยเขานานไหม
เขาต้องทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ครึ่งชั่วโมงถึงจะมาหยอดได้
อ๋อ เขาเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วถึงจะมาหยอด
จะให้แป้งมันเซ็ตตัวให้แป้ง
ค่ะ
เข้ากันน่ะ
เนี่ยขนมที่เนี่ยจะใหม่มากเลยถ้าเราสั่งทานเนี้ยมันจะกรอบอร่อยค่ะ
ทำทุกวัน
ทุกวัน
เพราะว่าทำใหม่ทุกวันเลยนะคะ ดูคุณแม่ทำนะคะ คุณแม่ส้มแป้น ทำชำนาญมากเลยป๊าบป๊าบป๊าบเลย
อยู่ที่ไฟไง
ไฟมัน
ไฟถ้าไฟคงที่
เสมอนะ
ถ้าไฟเสมอมันก็
ปกติกันก็ทำกัน3คนใช่ไหมคะเนี่ยมี3ชุด
ทำกันเด็กว่างเด็กว่าง
แล้วแต่มีใคร ว่างก็มา
ใครว่างช่วยกันทำในบ้านอ่ะ
ช่วยกันทำ กันคนว่างก็ช่วยกันหยอด
ที่ไก่มาทำ ที่ ตั้งเยอะๆ
ค่ะ ชิมเลย <laughs> ชิม
กินได้นะ
ชิมชิมชิมก่อนค่ะชิมพี่ยุช่วยกันชิม
กินได้เลยป่ะ
จะได้เลย
ต้องอ่ะพี่อูชิมหนูชิมด้วย
กินจ้ะ
อันนี้รสเค็มนะคะมีสองโอ้ลืมบอกไปว่า ขนมทองม้วนที่เนี่ยมี2รสชาตินะคะมีรสเค็มกับรสหวานรสเค็มเป็นไงมั่งคะพี่อุ กรอบ
อร่อย
กรอบอร่อยมากค่ะแล้วก็หอมงาเนาะ
อืมหอมงา
หอมงาดำใส่งาดำด้วย
อืม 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 อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
อย่างนี้ เยี่ยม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 มาก
นั่นแหละจะสืบสานต่อไป
ให้เขาดูเจ้าของ ฮะ
จะสืบสานต่อไป
จะสืบสานต่อไปนะคะจนกว่าจะชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
อืม
ตำราในการทำทองม้วนน้ำตาลโตนดครั้งนี้จุดเด่นของเราอยู่ที่ น้ำตาลโตนดจะหอมหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้ในการทำทองม้วนน้ำตาลโตนดนะคะขอบคุณคุณแม่ส้มแป้น มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะติดต่อมาที่เบอร์โทร 084 224 2741 ค่ะบ้านแม่ส้มแป้นนะคะบ้านคุณแม่ส้มแป้นค่ะอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลสมอพลืออำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ